นี่คือตัวบท เอามาขึ้นให้เห็นอย่างนี้เป็นทรัพย์สินไหม ทองล้วนๆ ตัวมันเป็นทรัพย์ด้วยไหม ตัวมันเป็นทรัพย์และมันยังเป็นทรัพย์สินในตัวของมันเพราะฉะนั้นทรัพย์นะครับ ทรัพย์สิน จะต้องเป็นทรัพย์ ใช่ไหมครับ ทรัพย์สินจะต้องเป็นทรัพย์ ใช่ไหมครับ ทรัพย์สินจะต้องเป็นทรัพย์เสมอใช่ไหมครับ ไม่ใช่เพราะอะไรครับใครตอบไม่ใช่เพราะอะไรครับ ถ้าอันไหนที่ไม่มีรูปร่างก็ไม่ใช่ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ ทรัพย์สินต้องเป็นทรัพย์เสมอใช่ไหมไม่ใช่แต่ทรัพย์ต้องเป็นทรัพย์สินเสมอใช่ไหมครับ ถ้าโดยหลักการตัวบทแล้วใช่เพราะทรัพย์มันคือส่วนประกอบของทรัพย์สิน จะมีทรัพย์ที่ไม่ใช่ทรัพย์สิน อยู่กรณีใดบ้างครับตอนนี้คุณถามต่อเป็นทรัพย์ที่ไม่ใช่ทรัพย์สินกรณีอะไรบ้างครับ เป็นทรัพย์ แต่ไม่ใช่ทรัพย์สิน มีไหม ถ้าเราอ่านทรัพย์อย่างเดียวเป็นวัตถุมีรูปร่าง แต่ถ้าวัตถุมีรูปร่างแล้วไม่มีราคาไม่อาจถือเอาได้ มันเป็นทรัพย์แต่ไม่ใช่ ทรัพย์สิน แต่ครูบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเราพูดถึงทรัพย์แล้วจะอยู่ในความหมายของทรัพย์มันจะต้องขยายความไปถึงคำว่า มีราคาและอาจถือเอาได้ เพราะฉะนั้นทรัพย์ตามบทบัญญัติมาตรานี้ที่เราเรียนในประมวลกฎหมายแพ่งมันจะมีเฉพาะวัตถุที่มีรูปร่างมีราคาและอาจถือเอาได้เท่านั้น ถ้าไม่มีราคาไม่อาจถือได้เราก็ไม่เรียกว่ามันเป็นทรัพย์ สรุปจบนะ ฮะสรุปจบตรงนี้ เรามาดูครับทีละตอนทรัพย์ เห็นไหมตามมาตรา137ต้องพิจารณาประกอบมาตรา138ด้วยคือวัตถุที่มีรูปร่างไม่ใช่ว่าจะเป็นทรัพย์ทั้งหมดแต่จะต้องมีราคาและอาจถือเอาได้ ดวงจันทร์เป็นทรัพย์ไหม มีรูปร่างไหม มีรูปร่างแต่มีราคาไหมครับ นะครับ มีรูปร่าง ดวงจันทร์เราเห็นใช่ไหมเดี๋ยวก็เป็นเสี้ยวแบบเดี๋ยวก็เป็นดวงมีรูปร่างไหม ใครบอกว่าไม่มีรูปร่างเราเห็นมันได้ไงล่ะ เราเห็นใช่ไหม สัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัส ทั้งห้า นะครับโอเคครับ ดวงจันทร์มีรูปร่างดวงดาวมีรูปร่างมนุษย์มีรูปร่างไหมครับ มีเชฟ มีตัวตนของเราเรายืนอยู่ตรงนี้ งั้นครูก็เป็นทรัพย์มาสิ อาจารย์ผมขอยืมหูข้างได้ไหมขอตัดหูอาจารย์ไปขายได้ไหม ตัวมันเอง มีรูปร่างแต่มันมีราคาไหม มีราคาและอาจถือได้ไหม ของครูก็ของครูอะใช่ไหมแขนก็ของครูมือก็ของครูเพราะฉะนั้นมีรูปร่างจริงแต่ไม่อาจมีราคาหรือใครจะมาถือเอาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นร่างกายมนุษย์ไม่สามารถเป็นทรัพย์ได้ แต่ไม่แน่เสมอไป เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วจำได้ไหมครับประเทศจีนเดี๋ยวนี้เขาขายอะไรครับเสี่ยงจี้ รู้จักเสี่ยงจี้ไหมขายไต นะขายไต คนที่ไต มีอยู่สองข้างไตเรามีสองข้างคนไทยเราหลายคนนะครับที่จะเสียชีวิตเพราะเป็นโรคไตวาย นะพอไตวายเสร็จปั๊บไปขอซื้อไตข้างหนึ่งจากคนจีนคนจีนคนจนเยอะนะแล้วคนเขาเยอะมาก เขาขายไตข้างหนึ่งครับเมื่อเทียบเลือดเทียบ DNA เอาไตมาใส่ปั๊บ เขาเสียไตไปข้างก็มีชีวิตอยู่ได้ครับคนเรามีไตข้างเดียวอยู่ได้ ไตตรงนั้นเลยกลายเป็นทรัพย์สินไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ขยายความถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวนั้นเราถือได้ว่าเป็นทรัพย์แต่มันเป็นการตกลง ที่กฎหมายบางประเทศสามารถทำได้ แต่กฎหมายบางประเทศไม่ยอมให้ทำได้อย่างของไทยเรายอมไหมฮะ กฎหมายไทยเรายอมไหม ที่สมุทรปราการจำได้ไหมมีโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง ไปตัดไตของศพนะตัดไตของศพไปขายญาติเขาฟ้องฐานลักทรัพย์เอาละสิ เอาละสิ ตรงนี้ล่ะ ก็เมื่อศพเป็นร่างกายมนุษย์เรียนกับครูว่าร่างกายมนุษย์ไม่ใช่ทรัพย์ เป็นศพศพก็ไม่น่าจะเป็นทรัพย์ แต่พอไปตัดปั๊บศาลบอกลักทรัพย์ นอกนั้นยังมีอีกข้อหาหนึ่งคือ ทำอะไรครับกระทำต่อศพปิดบังยักย้ายเหตุตายอะไรก็ว่ากันไปถูกฟ้องไปโรงพยาบาลนั้นก็ แพทย์ที่ตัดไปก็ถูกลงโทษจำคุก4 ปี นั่นคือหลักการเพราะฉะนั้นศพที่ตายไปถ้าเขาไม่ได้มอบให้ใครตัวศพปกติไม่ใช่ทรัพย์แต่เมื่อตัดตัวเองตัดไปแล้วมีวัตถุประสงค์สุดท้ายเพื่อนำไปขายเป็นทรัพย์ ศาลฎีกาเลยบอกว่ายอมรับได้ว่าตรงนั้นเนี่ย ไตดังกล่าวที่ตัดจากศพไปเป็นทรัพย์เป็นลักทรัพย์ เป็นอย่างนั้นไปอีก ดูวัตถุประสงค์ตอนนั้นนิดหนึ่งเหมือนกันว่ากฎหมายเห็นนะครับว่าร่างกายปกติไม่ใช่ทรัพย์ แต่ผู้เอาไปกลับผิดลักทรัพย์เหมือนกติกาฉบับหนึ่งครับ เรามาดูครับมาตรา138บอกว่าทรัพย์สินมีรูปร่างมีราคาอาจถือเอาได้ เราจึงเห็นว่าอย่างไรก็ตามจะเป็นทรัพย์สินต้องมีราคาและอาจถือเอาได้นะครับตัวนี้วัตถุมีรูปร่างเป็นอย่างไรมองเห็นด้วยตาสามารถจับต้องได้ นะไม่ต้องคำนึงถึงขนาดเล็กหรือใหญ่ มีเชื้อโรคอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถขายได้ เป็นเชื้อโรคที่ถูกเอามาทำวัคซีนแล้ว วัคซีนอยู่ในหลอดครับเป็นน้ำยาข้นๆใสๆข้นๆแต่ข้างในเต็มไปด้วยตัว เชื้อโรคที่ถูกฆ่าพร้อมภูมิคุ้มกันเราเรียกว่าวัคซีน วัคซีนเป็นทรัพย์ไหมครับ ตัวอะมีบาตัวนี้เนี่ย เป็นวัตถุมีรูปร่างไหม มี เคยเห็นไหมครับอะมีบาหน้าตาเป็นยังไง ถ้าไม่เห็นมองมาที่หน้าห้อง หน้าตาคล้ายๆครูเนี่ย อะมีบาตัวนิดนึงเราเห็นได้ด้วยการส่องกล้องเพราะนั้นมีวัตถุเป็นวัตถุมีรูปร่างไหม มี สัตว์เป็นทรัพย์ไหม อะมีบาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งสัตว์เป็นทรัพย์ไหมโอ้ถ้าไม่เป็นเห็นสุนัขตัวหนึ่งไหม ตัวหนึ่ง 70,000 80,000 ดาราเลี้ยงกัน พอสุนัขหายไปทีจะเป็นจะตายแสดงว่าเขาเห็นว่ามันมีมูลค่าและเขายึดถือไว้เพื่อตนสุนัขสัตว์เป็นเพราะฉะนั้นวัคซีนมันก็คือสัตว์ตัวหนึ่ง ที่มันขยายพันธุ์ออกไป ตัววัคซีนจึงเป็นทรัพย์สินเลยนะครับ มีรูปร่างมีราคาและอาจถือเอาได้เชื้อโรคแม้จะไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ก็เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างชนิดหนึ่ง มันจึงเป็นทรัพย์สิน ลองขโมยวัคซีนเขาสักอันแล้วบอก ไม่มีราคาเชื้อโรคปกติมันอยู่กับพื้นด้วยเดินเหยียบมันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่มันผ่านขั้นตอนที่ทำให้มันมี มูลค่ามีราคาและเขาถือเอาเพื่อใช้ในการรักษาด้วยเพราะนั้นสำคัญนะครับ เรามาดูต่อครับ ตัวทรัพย์สินอีกประการหนึ่งวัตถุที่มีรูปร่างนั้นนะครับ มนุษย์มีรูปร่างแต่ไม่สามารถนะครับยึดถืออวัยวะขายได้ก็เป็นทรัพย์ครูพูดไปก่อนแล้วเช่นผมกับเล็บ ใครเคยไปร้านแถว กาดสวนแก้วด้านหลังมีไหมฮะร้านต่อผม ผมนั่นแหละเป็นผมของมนุษย์นะ ถ้าอยากต่อปั๊บเขาตัดขาย พอตัดออกจากศีรษะปั๊บเขาจับเป็นเกลียวไว้เอาตั้งขายใครอยากได้ผมก็ไปเอาผมที่เป็นผมจริงนะมาต่อโอ้เดี๋ยวนี้ก็ต่อร้านมีกาวมีอะไรต่อแล้วเนียนมากผู้หญิงผมสั้นๆเข้าไปในร้านน่ะภายในเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งออกมาที่ผมยาวถึงหลังเลย หมดไปหลายพัน ตัวผมที่มาต่อเป็นทรัพย์ไหม เป็นนะเป็นขอโทษครับตอนนั้นเป็นแต่ถ้าผมที่อยู่บนหนังศีรษะเราปัจจุบันเนี่ยของครูเนี่ยมาดึงดูเนี่ยได้ไหมอาจารย์นี่มันทรัพย์ไงอาจารย์บอกว่าเป็นทรัพย์ไงขอดึงหน่อยได้ไหม ผมขอขายเลย ถ้ายังอยู่บนศีรษะครูมันเป็นทรัพย์ไหม เพราะมันยังประกอบติดอยู่กับ ร่างกาย เห็นเล็บไหมเล็บ เกจิอาจารย์ดังๆหลายรูปที่มรณภาพ ก่อนมรณภาพเนี่ยมีหลายหลายรูปนะครับ พระที่มีชีวิตอยู่เราเรียกรูปนะฮะ แต่ถ้ามรณภาพถึงเป็นองค์นะฮะ อย่าไปบอกนะครับเวลาไปวัดน่ะ หลายคนไปพูด ไปหาเจ้าอาวาสจะทำบุญบ้าน พระอาจารย์ครับผมจะทำบุญบ้านขอนิมนต์พระสัก9 องค์ เจ้าอาวาสจะบอกว่าโยมไปดูเลยในโบสถ์จะเอาองค์ไหนไปก็ได้ พระเป็นองค์นั่นน่ะพระพุทธรูป อย่าใช้ผิดนะครับถ้าพระยังมีชีวิตอยู่ที่ยังสวดได้เนี่ยเรียกเป็นรูป ถ้าองค์นะไปเอาในวัดไปเอาในโบสถ์ นะเพราะฉะนั้นเห็นเกจิไหม ชานหมาก ยัง มีมูลค่า นะ ชานหมากยังมีมูลค่า คุณได้ชานหมาก รู้จัก หลวงพ่อฤาษีลิงดำไหม มาอยู่ตอนนี้เก็บบูชา ไม่กล้ามาแขวน เห็นไหมเกจิดังๆพระพม่าอยู่รูปหนึ่งจำชื่อท่านไม่ได้ ชานหมากมาเนี่ย พอได้ไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร บอกคนกำลังจะล้มละลายพอหลังจากได้ชานหมากกลับไปธนาคารอนุมัติเงินทันทีว่าให้ไปโปะไม่ให้ล้มละลาย ทุกวันนี้มีเงินอยู่ที่ประเทศพม่าเป็นคนจน ชนิดที่เป็นคนล้มละลายแล้วแต่ปัจจุบันได้ชานหมากมา พอได้ปั๊บวันรุ่งขึ้นแบงค์เรียกลูกณเวลานี้มีเงินที่พม่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ1,000 กว่าล้าน ชานหมากเนี่ยแขวนคออยู่ ปกติชานหมาก มีมูลค่าไหม คนอื่นเคี้ยวในปากบ้วนลงกระโถน จบแต่พระรูปนี้เคี้ยวชานหมากจะบ้วนยาก ตากแห้งเอาเป็นลูกกลมๆแขวน ขอซื้อนักธุรกิจพม่าคนนี้ เขาบอก ถ้าใจเขาขายก็ให้เขาตายซะก่อนแสดงว่ามันมีมูลค่าสำหรับเขาไหม มีราคาและอาจถือเอาได้ นะฮะเพราะฉะนั้นวัตถุตรงนี้ต้องดูเป็นอย่างๆไปเส้นผมเล็บของเกจิอาจารย์ ครูเป็นเลขามูลนิธิวัดยาสังวรารามนะครับยังมีทุนอยู่ตอนนี้ พระไพลีพินาศ ที่เป็นพระผง ข้างในมี เกศาคือผมของสมเด็จพระสังฆราช ใส่อยู่โชคดีมากไม่ทราบที่ท่าไหนคือผสมมวลนะฮะแต่บังเอิญพระเกศามาเป็นกระจุกเลยอยู่ด้านหลังพิมพ์ ปึ๊บลงไปปั๊บครูก็เห็นละ พอเสกเสร็จปั๊บก็หมายตาไว้ หยิบพระราชทาน หยิบองค์นั้นพอดีใส่ พระเกศาเต็มด้านหลังเลย นะตอนนี้เพื่อนเป็นนายทหารบอกเอ้ย บูชาต่อเช่าต่อได้ไหมนะ มีพระเกศาเพราะว่าท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมฮะดังนั้นไม่มีละผมของท่าน ว่างๆมาดูกันมาส่องกันนะ ใครสนใจ นะครับ ขาวด้วยนะพระเกศาขาว นะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นมูลค่าเล็บผมกลับมีมูลค่าขึ้นมาแล้วเราดูต่อครับวัตถุไม่มีรูปร่างบ้าง ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาก๊าซพลังงานต่างๆแต่มีเรื่องแปลกเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไม่มีรูปร่างนะแต่เรารับรู้ได้ไหม ลมผ่านหน้าปุ๊บรู้ไหม แอร์พุ่งมาเนี่ย แอร์เป็นทรัพย์ไหมอากาศที่พุ่งเข้ามา นักศึกษาคิดว่าอากาศไม่มีมูลค่าเหรอ เราไปเที่ยวประเทศทิเบตสิครับ ถ้าวันนั้นครูไม่ได้เจ้านี่ครูตาย หลายคนหายใจไม่ออกเพราะไม่เตรียมการ บอกขึ้นไปเธอซื้อไปแล้วราคา72 บาทเป็นออกซิเจนกระป๋องครับนักศึกษาครับ ขึ้นไปข้างบน ชักแน่นหน้าอกเฮ้ยทำไมอ่ะ หายใจไม่ออก บอกให้นอนราบ มาเที่ยวไม่นอน ไม่นอนไม่เชื่อนอนครับต้องลงนอนกันเป็นแถวเลยนักท่องเที่ยว ข้างบนไม่มีอากาศออกซิเจนกระป๋องที่ครัวเข้าไป72 บาทได้ผล เฮ้ยอาการหาย ข้างบนไม่มีออกซิเจนครับไอออกซิเจนเนี่ย เป็นอากาศเป็นธาตุใช่ไหมปกติลอยอยู่กลางอากาศจับต้องได้มีราคาไหม ไม่มีรูปร่างไม่มีราคาอะไรเลยเนี่ยใช่ไหมแต่พออัดใส่กระป๋อง72 บาท ชีวิตครูมีค่า72 บาทแล้วนะ จริงถ้าไม่มีปั๊บนะโอ้ จะตายเอานะ อย่าไปทำเป็นเล่นนะไปเที่ยวที่สูงหรือเดินขึ้นป่าเขาสูงเนี่ยออกซิเจนมันน้อย แต่ออกซิเจนกระป๋องราคา72 บาทเนี่ยทำให้หลายๆคนมีชีวิตอยู่ ตอนอยู่พื้นล่าง72 บาทไม่ซื้อ พอขึ้นไปนอนปั๊บ พอขึ้นไปข้างบนกระป๋องละ200ทุกคนซื้อหมด ถามทำไมซื้อแพงครับพี่กระป๋องเหมือนกันเฮ้ยมันซื้อข้างบน มูลค่ามันสูงตามความสูงเขาบอก ดังนั้นเสียฟอร์มไปแล้ว ครูยอมซื้อ เพราะเพื่อนมันพูดให้ฟังเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวออกซิเจนที่ใส่กระป๋องเป็นวัตถุที่มีรูปร่างไหมตัวมันก็ยังไม่มีรูปร่างแต่มีราคาไหมและอาจถือเอาได้จึงเป็นทรัพย์สิน บางตัวเราไม่เห็นเลยครับ เราก็ถือว่าเป็นทรัพย์สิน ลิขสิทธิ์ เคยเห็นไหมหน้าตาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์มีหูไหม หน้าตาเป็นไงลิขสิทธิ์ เป็นคำที่พูดขึ้นมาตามกฎหมายถูกป่ะฮะ ลิขสิทธิ์จดสมมติกู ใส่เข็มขัดสมมติว่าเข็มขัด อันนี้อามานี่ สมมติอามานี่ไม่มีปัญญาซื้อนะครับลูกศิษย์จบนิติศาสตร์ไปเป็นแอร์โฮสเตสซื้อมาให้ นะฮะอาจารย์หนูซื้อมาให้ ขอบคุณนะแต่วันหลังแพงไม่ต้องกูไม่เอานะไม่ต้องซื้ออะไรมาแต่นี่บังเอิญเขาซื้อมาแล้ว ไม่เอาก็ไม่ได้ไม่เอาหนูเสียใจ กูแนะนำเขาเองครับจบนิติศาสตร์มช.อาจารย์หนูคงไม่ได้เป็นอัยการพิพากษาหนูไม่ชอบกฎหมายเอ้าแล้วเรียนทำไมอ่ะ ก็ พ่อให้เรียนหนูก็เรียน แล้วหนูเก่งอะไรล่ะหนูเก่งภาษาอังกฤษ หนูไปสอบเป็นแอร์ เขาไปสอบเป็นแอร์ครับการบินไทย หลังจากนั้นพอดีหนูมีเพื่อน ถ้า เทียบกับประเทศไทยก็เท่ากับมีเพื่อนเป็น หลานนะรุ่นหลานของเจ้าอาหรับ อาหรับเอมิเรตส์เนี่ย เป็นชิคอะไรไม่ทราบ ถ้าของเราก็เทียบกับ หม่อมเจ้า ระดับนั้นนะหม่อมเจ้า ครูก็ recommend ไปขอให้รับคนนี้ลูกศิษย์ครูคนนี้ไปอยู่อเมริเรตแอร์ไลน์จากอยู่การบินไทยเงินเดือน 50,000 กว่าบาทไปอยู่อเมริเรตแอร์ไลน์ตอนนี้เงินเดือน 200,000 ไปเป็นแอร์โฮสเตสกลับมาก็นึกถึงบุญคุณ นะก็ซื้อโน่นซื้อนี่มาฝากไม่ต้อง คนอย่างครูไม่ต้องการทรัพย์สินของลูกศิษย์ แต่ก็ซื้อมา แต่ถ้าครูมาซื้อตรงนี้ ในประเทศไทยเข็มขัดเส้นนี้ราคาประมาณเกือบ 6,000 แต่ถ้าครูไปซื้อแถว สยามสแควร์ด้านหลัง มันจะเหลือ 160 บริษัทต่างประเทศฟ้องได้ไหม ลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า มีตัวตนไหมฮะ มีไหมฮะแต่เป็นทรัพย์สินไหม เครื่องหมายการค้าเนี่ยไอ้ตาเนี่ย ไอ้นกอะไรปีกๆเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายการค้าแต่มันมี มูลค่า แม้ไม่มีรูปร่างก็ตามตัวเข็มขัดมีรูปร่างแต่ตัวเข็มขัดมันเป็นทรัพย์สินเพราะตัวมันเป็นเข็มขัด แต่ตัวลิขสิทธิ์มันมีรูปร่างไหม ไม่มีแต่มันเป็นทรัพย์สินเพราะมัน มีราคาและอาจถือเอา ได้ ชัดนะครับ แล้วดูต่อครับตัวทรัพย์สินอาจถือเอาได้นั้นแปลว่าอะไรครับที่นักศึกษาตอบ ผู้ชื่นชมนะ แสดงว่านักศึกษานั้นเรียนระดับตอนต้นๆมาคำว่าครอบครองพอพูดคำว่าอาจถือเอาได้นักศึกษาพูดคำว่าครอบครอง ถือว่าความรู้พื้นฐานดี การถือเอาได้คือยึดถือครอบครองเอาไว้ไม่จำต้องถึงขนาดหยิบได้ลูกฟุตบอลเลี้ยงด้วยเท้า ต้องหยิบไหมต้องหยิบมาถือไหมไม่ต้อง บอกเลี้ยงด้วยเท้าก็ถือว่าครอบครองได้แล้ว เคยได้ยินคำว่าขณะนี้ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองครองบอลเห็นไหมเห็นไหม อยู่ในสนามกิติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยซิโก้เนี่ยเคยเอามือจับบอลไหมไม่เคยแต่ใช้เท้าคนพากก็พากแบบกฎหมายเลยว่า ครองบอลแต่ถ้าเราเป็นนักกฎหมายเราคิดต่อไหม อ๋อครองบอลแสดงว่าฟุตบอลเป็นทรัพย์สินเพราะมันอาจถือเอาได้ ไม่ใช่ดูฟุตบอลดูมั่วๆสนุกสนุกพอเราดูว่า ซิโก้ครองบอลได้แล้วแสดงว่าครอบครอง แสดงว่าอาจถือเอาได้ เห็นไหมดูบอลสนุกขึ้นไหมดูแบบนักกฎหมาย ใช่ไหมดูต่ออีก เช่นอะไรครับสิทธิต่างๆจับต้องไม่ได้แต่อาจถือเอาได้